สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีสาระดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการ streeming หน้าจอตัวเครื่องระบบ iOS ไปแสดงผลยังหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ การสะท้อนหน้าจอนะครับ วิธีการสะท้อนหน้าจอนั้น จากโปรแกรมส่วนใหญ่นะครับ จะต้องเสียบสาย USB ไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ และก็จะต้องติดตั้งโปรแกรม 2-3 ตัวนะครับ เป็นอย่างน้อยถึงจะใช้งานได้นะครับ แต่ ตัวโปรแกรมตัวนี้ที่ผมมาแนะนำนะครับ เป็นโปรแกรมที่ไม่ต้องเชื่อมต่อสาย USB นะครับ วิธีการทำงานของมันก็คือ เราจะต้อง ใช้ Wi-Fi จากตัวเดียวกันนะครับ ถ้าให้อธิบายให้ชัดเจนก็คือ สมมุติว่า ตัวเครื่อง iPad ของผม เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ในชื่อ IT4U นะครับ ในตัวคอมพิวเตอร์ของโน้ตบุ๊กของผมก็จะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi จากชื่อ IT4U เหมือนกันนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ก็จะสามารถใช้งานได้แล้ว และก็โปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมที่มีขนาดเล็กมากครับ ทั้งหมดที่ต้องดาวน์โหลดใช้พื้นที่ไปแค่ 8 เมกะไบต์แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่ต้องติดตั้ง iTunes นะครับ แค่ติดตั้งตัวนี้ตัวเดียวก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ที่ต้องดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมบันทึกวิดีโอหน้าจอจาก คอมพิวเตอร์แล้วก็มาพากย์ทีหลังนะครับ ถ้าหากว่า ปากกับเมาส์ไปไม่ตรงกันก็ขออภัยด้วยครับ เมื่อมาคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็จะพามาที่เบราว์เซอร์นะครับ สำหรับใครใช้เบราว์เซอร์ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับสำหรับของผมตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็คือ Firefox นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ จะใช้เบราว์เซอร์จากเบราว์เซอร์ของโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ เมื่อคลิกลิงก์แล้วก็จะขึ้นมาที่หน้าต่างตัวนี้นะครับ อาจจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เข้าใน เว็บไซต์ iTunes นะครับ ภาพตัวอย่างก็เวลาใช้งานก็จะออกมาในประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สามารถ สะท้อนได้หมดครับ ทั้งตอนที่เล่นเกม ตอนที่ดูหนัง ตอนที่ฟังเพลง ตอนที่ดูรูป หรือว่าจะพรีเซนต์งานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้หมดนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ มาคลิกที่สีฟ้าๆตรงนี้นะครับ แล้วแต่ใครจะมองเห็นเป็นสีอะไรนะครับ สำหรับผม ผมว่า มันออกสีฟ้าเข้มนะ คล้ายๆน้ำเงิน <laughs> แล้วแต่สายตาใครจะมองยังไงนะครับ ส่วนที่เขียน คำว่าอะไรผมไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาจีน แค่ภาษาไทยผมก็พูดยังไม่ชัดแล้ว ก็มาคลิกตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ นั่นไงไม่ชัดจริงๆด้วย <laughs> ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ คลิกที่สีฟ้าๆสีน้ำเงินนี่แหละครับ <laughs> เมาส์คลิกไปช้ามากครับ ช้าจริงๆ <laughs> เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับกำลังดาวน์โหลดไฟล์ airplayer.zip นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ รอจนกว่ามันจะดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เพราะถ้าเราไม่รอให้ดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ตอนบันทึกไฟล์นี่แล้วแต่นะครับ ว่าใครจะบันทึกไว้ที่โฟลเดอร์อะไรนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ ชอบบันทึกไว้ไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับของผมไว้ง่ายๆครับ ไว้ที่ดาวน์โหลด สำหรับโปรแกรม ตัว Firefox ตัวนี้มันจะสามารถเปิดโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดไว้จากในตัวเบราว์เซอร์ Firefox ได้เลยนะครับ นี่เปิดแล้วครับ <laughs> ตอนที่ผมกำลังพูดตามเนี่ย ผมลุ้นมากเลยว่าเมาส์มันจะไปถึงยัง <laughs> พูดไปหมดแล้ว แต่เมาส์ยังไม่ไปถึงเลย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับ มาที่ My Computer แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามันจะมี ไฟล์ที่ถูกซิปไว้นะครับ ชื่อว่า AirPlayer นะครับ ผมเชื่อว่าคอมพิวเตอร์ของทุกคนคงจะมี WinRAR หรือว่า WinZip อยู่แล้วนะครับ วิธีการ ใช้งานก็คือคลิกขวานะครับ จะต้องแตกไฟล์ zip นี้ก่อน คลิกขวาแล้วก็มาที่ มันจะมีแตกไฟล์นะครับ แล้วก็แตกไฟล์ลงที่นี่ แล้วก็แยกไฟล์ไปที่ AirPlayer นะครับ สำหรับการ ถ้าหากคลิกที่ แยกไฟล์ลงที่นี่มันจะไม่เปิดมันจะไม่สร้างโฟลเดอร์ใหม่ให้นะครับ มันจะสเปะสปะนะครับ มันจะ เพ่นพ่านนิดนึงนะครับ ก็เลยมาคลิกที่แยกไฟล์ลงที่ AirPlayer จะดีกว่านะครับ เพราะมันจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ให้เราใหม่อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีโฟลเดอร์ AirPlayer ขึ้นมาใหม่โฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ก็มาคลิกขวาที่ Open แล้วก็ คลิกอีกทีนะครับ หรือว่าใครจะดับเบิลคลิกก็เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามันจะมี ตัวโปรแกรม AirPlayer อยู่นะครับ แล้วก็มาคลิกขวา Run as Admin หรือว่าจะดับเบิลคลิกเลยก็ได้นะครับ ในยุคนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะใช้ iOS เวอร์ชัน9 หรือ 10 อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าใช่ก็มาคลิกที่ข้างใต้ เลข 9 กับเลข 10 นะครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเด้งหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นการตั้งค่า Firewall นะครับ การตั้งค่า Firewall นี่สำคัญนะครับ จะต้องคลิกทั้ง2ช่องนะครับ ถ้าเกิดว่าช่องบนเราไม่ได้ติ๊กอ่ะ มันจะไม่สามารถ stream ได้นะครับ เมื่อติ๊กเสร็จแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ ผมขอไม่พูดอ่ะ เดี๋ยวผมพูดผิด <laughs> ขอพูดคำว่าตรงนี้เลยกันนะครับ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ นี่แหละ นี่แหละครับ โอเค <laughs> คลิกแล้ว เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดาวน์โหลดส่วนเสริมของ AirPlayer นะครับ มาคลิกที่ Yes เลยนะครับ Yes เลยนะครับ Yes แน่นอนนะครับ มา Yes แล้วก็จะเด้งมาที่เบราว์เซอร์อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อมาที่เบราว์เซอร์ก็ให้เราบันทึกไฟล์นะครับ คลิกบันทึกไฟล์ โอเค ตรง <laughs> ครับ ก็จะเห็นได้ว่าไฟล์มันเป็นไฟล์ที่เล็กมากนะครับ มีกินความจำไปแค่ 2 เมกะไบต์นะครับ ส่วนเสริมและก็ตัว AirPlayer แค่ 6 เมกะไบต์ รวมทั้งหมดแค่ 8.3 เมกะไบต์ นี่มันถือว่าน้อยมากๆครับ แต่ประสิทธิภาพในการใช้งานนี้มันดีเวอร์ ดีเวอร์จริงๆครับ เพราะว่ามันไม่ต้องติดตั้งอะไรมากมายนะครับ iTunes ก็ไม่ต้องติดตั้งนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วก็มาที่คลิก install หรือว่า ดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่ run นะครับ แล้วก็มาติดตั้งโปรแกรมด้วยคลิกที่ next นะครับ แล้วก็ iAppCap นะครับ แล้วก็มาที่ next อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ install นะครับ install นะครับ ตอนที่ผมพูดภาคทีหลังเนี่ย เพราะว่าผมถ่ายวิดีโอไว้ก่อนแล้วว่าภาคทีหลังเนี่ย ผมต้องลุ้นมากเลยนะครับว่าถ้าผมพูดไปแล้วอ่ะ เมาส์จะไปตรงกับที่ผมพูดไหม ปรากฏว่าไม่ค่อยตรงเลยครับ <laughs> บางทีเมาส์ไปแล้วปากยังไม่ไปไม่ทันเลย ต้องขออภัยนะครับในส่วนนี้ ขออภัยจริงๆครับ อุปกรณ์ผมไม่พร้อมครับ <laughs> ก็รอสักครู่นะครับ รอจนกว่าจะติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นการพากย์ครั้งที่2เลยครับ ครั้งแรกตัวแอปเด้งครับ แอปเด้งก็เลยยังไม่ทันได้เซฟเลย <laughs> ก็เลยมันต้องมาพากย์รอบ2 โอ้โห อุปสรรคเยอะเหลือเกิน โอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วก็มาที่คลิกที่ Finish นะครับ ยังไม่คลิกอีกนะ <laughs> นี่ผมว่าตัวเองนะ ไม่ได้ว่าใครนะครับ <laughs> ก็เมาส์มันไม่ยอมไปตามปากนะครับ มาคลิกแล้วครับ คลิกแล้ว คลิกแล้ว คลิกที่ Finish นะครับ แล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ให้ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดใหม่นะครับ ปิดไปนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ มาที่โฟลเดอร์ที่เราบันทึก AirPlayer ไว้นะครับ อยู่ที่ My Com ของผมอยู่ที่ My Computer แล้วก็อยู่ที่มาที่ดาวน์โหลด สำหรับใครที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ จะ Copy ไปวางไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปก็ได้นะครับ ตัวนี้จะย้ายไปได้เลย ย้ายไว้ตรงไหนก็ได้ครับ ใส่แฟลชไดรฟ์ก็ยังได้นะครับ ก็ทำตามขั้นตอนเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องติดตั้งอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรแล้วนะครับ สำหรับตรงนี้ผมจะ streaming จะสะท้อนหน้าจอมาอย่างคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วค่อยมาอธิบายทีหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่สามารถให้ดูหน้าจอ iPad ของผมได้นะครับ แล้วผมจะมาอธิบายเสริมทีหลังนะครับ ว่าวิธีทำวิธีการเลือกการเปิดยังไงนะครับ จริงๆแล้วถ้าใครเคยทำแล้วอ่ะเคยติดตั้งเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เมื่อใช้งานครั้งต่อไปผมขอรับรองว่าใช้งานทำการเปิดไม่เกิน2นาทีก็ stream เสร็จแล้วครับ นี่ครับเมื่อ ตอนนี้ก็ สะท้อนหน้าจอมาอย่างคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับ นี่ครับวิธีเลือกก็ ยังไม่เลือกอีก เอาใหม่ครับเอาใหม่นะ ถือว่าผมไม่ได้พูดนะครับเมื่อกี้ วิธีการเปิด จากหน้าจอจากตัว iPhone iPad นะครับ มาลากหน้าจอจากล่างขึ้นบนนะครับ รอสักแป๊บนะครับ เดี๋ยวก็จะลากแล้ว โอเค ลากแล้ว ลากขึ้นจากล่างขึ้นบนแบบนี้นะครับ ลากขึ้นไป จะมีแถบเครื่องมือแบบนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อขึ้นแถบเครื่องมือแบบนี้ ตรงนี้ที่เมาส์กำลังชี้อยู่ ตอนแรกมันจะขึ้นว่า สะท้อนหน้าจอ AirPlay นะครับ และแต่ตรงนี้ผมได้ สะท้อนไปแล้ว มันก็เลยขึ้นเป็นชื่อ iTunes และก็ชื่อคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ Acer PC นี่คือชื่อคอมพิวเตอร์ของผม แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้เลยครับ ที่สะท้อน หน้าจอ AirPlay ตรงนี้ แล้วก็ มาเลือกที่ชื่อคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็คือ iTunes Acer และแต่ของใครจะใช้ชื่ออะไรก็เลือกอันนั้นนะครับ จะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ ตอนแรกอันบนมันจะไม่มีนะครับ ตรงนี้จะไม่มี จะมีแค่ชื่อคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับว่าการทำให้คอมพิวเตอร์เราเป็นเหมือน Apple TV ครับ ครับ เพียงแค่นี้ก็สำเร็จครับ ใช้งานได้แล้ว ผมจะทดลองวิธี การ เปิดภาพดูรูปภาพจาก iPad แต่ไปดูยังหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ นี่คือการดูภาพนะครับ ไม่บอกคงจะรู้นะครับว่าดูภาพอยู่ <laughs> ผมจะสาธิตวิธีการดูวิดีโอด้วยนะครับ เมื่อดูวิดีโอแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เสียวไหมครับ <laughs> โอ้โห พี่เขาเก่ามากครับ ตีลังกาขวางหน้ารถ <laughs> คลิปนี้ห้ามเลียนแบบนะครับ ห้ามเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ <laughs> เพราะว่าคุณอาจจะอ้วนกว่า <laughs> ใต้ท้องรถนะครับ ผมจะสาธิตการเล่นเกมนะครับ ว่ามันจะแสดงผลยังไงประมาณไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเล่นเกม ความเร็วความเสถียรของการแสดงผลการสะท้อนหน้าจอจะขึ้นอยู่กับสเปคของคอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับของผมจะมีกระตุกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ของผมโคตรจะต่ำนะครับ ฟังอีกทีนะครับ โคตรจะต่ำนะครับ แต่ว่ามันต่ำมากๆ มากจริงๆนะครับ <laughs> คลิปนี้ดูเหมือนผมจะพูดมากไปหน่อยนะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ มีอะไรสงสัยกดคอมเมนต์มาถามมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมและก็ฟังผมพูดบ่นนู่นบ่นนี่นะครับ สวัสดีครับ